สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับช่างหนึ่งโปรอาร์มในช่อง nsmoto rider อีกแล้ว และก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับผมเมื่อมีช่างหนึ่งโปรอาร์มก็ต้องมีรถ Honda NSR Pro Arm ซึ่งวันนี้พิเศษหน่อยครับผม ไม่ได้มีการ meeting อะไรกันแต่อย่างใดนะครับ คือรถทั้งหมดนี้คือ ผมทำขึ้นมาเพื่อต้องการจะ ให้มันดูมีเยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็จะได้ดูเหมือนหาง่ายเลยเนาะแต่ที่จริงแล้วก็ ทำมาแต่ละคันนี้ใช้ความพยายาม อย่างมากนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็จริงๆอ่ะจะมารีวิว NSR Pro Arm คันสีเขียวคันนี้ครับเพิ่งทำเสร็จ หมาดๆเลยร้อนๆเหมือนกันครับผมเหมือนคันแดงเมื่อวานครับผมก็วันนี้เป็นคันเขียวทำเสร็จร้อนๆแต่ไม่ใช่ลวกนะครับก็คือ เก็บงานไว้รอตั้งนานแล้วนะครับรอความเรียบร้อยรอชุดสีนะครับรออะไหล่บางชิ้นพอมาถึงปุ๊บแล้วก็ประกอบได้เลยเนาะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันอ้อเดี๋ยวนะครับวันนี้จะมีเฉลยครับพลาดไม่ได้ครับเฉลยท้ายคลิปว่ามีราคาด้วยครับแต่ละคันมีมูลค่ามีค่าตัวเท่าไหร่นะครับทุกคันเลยทั้ง4คันนี่แหละครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามดูให้จบคลิปนะครับ ครับมาเริ่มต้นกันเลยนะครับซึ่งคันนี้ขอบอกว่าเป็นคันเขียวนะครับผม ซึ่งคันนี้มีแม็กหน้ากับแม็กหลังสีเดิมจากโรงงานครับ จาก 25 ปีที่แล้วเลยครับส่วนยางก็น่าจะประมาณ 10 ปีที่แล้วครับผมแต่ยางใช้ได้อยู่นะครับผมขี่ได้ใช้ได้อยู่อาจจะมีแตกนิดๆแต่ว่า ยังถือว่าใช้ได้ครับผม ไม่บวมครับขี่ก็ยังให้ความรู้สึกที่ดีเนาะคันนี้ มาดูจุดแรกคันนี้ที่ทำนะครับชุดสีทั้งหมดเลยนะครับเป็นไทป์2นะครับไทป์2ชุดสีอีกแล้วครับอภินันทนาการชุดสีจากช่างเออะไหล่โปรอาร์มครับผมช่างเออนันต์งามแสงครับของดีเมืองบุรีรัมย์ ครับผมมาต่อมุมนี้นะครับ NSR Pro Arm สีเขียวนะครับมองมุมไหนก็ หล่อทุกมุม เนาะครับ <laughs> มาดูมุมนี้นะครับชุดสีเหมือนเดิมครับอภินันทนาการจากช่างเออะไหล่โปรอาร์มครับของดีเมืองบุรีรัมย์นะครับผมสนใจทักได้นะครับผมไม่มีค่านายหน้านะครับซื้อขายกันเองเลยครับ <laughs> นู่นสำหรับคันนี้ก็เบาะครับเบาะเดิมนี่เบาะเดิมครับ ข้างหลังก็ slope นิดนึงนะครับอุปกรณ์มาครบเต็มลำครับขอบอกคันนี้ระบบไฟยิ่งไม่ต้องห่วงครับ ทำงานเต็มระบบครับผมทำงานหมดทุกอย่างครับ สุดยอดเลยครับคันนี้เนาะ หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมเบิกนะครับ ประมาณ 1,700 1,800 นี่แหละครับหม้อน้ำอลูมิเนียมเนาะมาเดี๋ยวไปต่อตรงอื่นต่อครับ ครับวนๆป้วนๆเปี้ยนๆแถวนี้แล้วครับเนาะ <laughs> ก็มีให้ถ่ายแค่คันนี้เนาะก็ต้องวนคันนี้ คันอื่นเขารีวิวไปหมดแล้วเหลือคันนี้มีจุดเด่นอะไรเนาะคันนี้ อ๋อ ก็เหมือนเดิมครับโปรอาร์มกับเพจโปรอาร์มชัดเจนสวยแจ่มแจ้ง อีกแล้วครับอ๋อคันนี้ครับเบิกบังโซ่ครับบังโซ่ใหม่เลยบังโซ่ใหม่แท้ศูนย์ครับ เบิกอีกแล้วครับผม ครับสำหรับคันนี้ต้องขอบอกว่ามีข้อดีที่เครื่องนะครับผม เครื่องท่อนล่าง แท้นะครับ ยกใหม่นะครับทำใหม่นะครับผม แต่เสียงท่อนล่างอาจจะแน่นๆหน่อยครับเป็นเสียงเฟืองแน่นๆครับไม่ใช่เสียง เวลาสตาร์ทจะมีเสียงครับเสียงเฟืองเหมือนยามาฮ่าครับจะเป็นเสียงแน่นๆแต่พอเวลาเร่งอ่ะแล้วก็ขี่อ่ะ จะไม่มีเสียงครับคือเหมือนเสียงเหมือนเครื่องทำใหม่ครับไม่ใช่ดังเหมือนเครื่องจะพังนะครับดังเหมือนเครื่องแน่น ส่วนท่อนบนนี้หายห่วงเลยครับลูกแหวน ใหม่ครับผมแท้ตรงรุ่นโปรอาร์มนะครับ ชุดนี้มีเบิกก็ 2,000 กว่าครับชุดบนนะครับ 2,500 2,600 รวมประเก็นนี่กับ 2,800 นะครับชุดบน ฝาทำเรียบร้อยนะครับเสื้อ เดิมไม่ปอกไม่ขอบขาวนะครับแน่นๆเลยคันนี้ขอบอกครับผมแล้วก็ เหมาะกับหม้อน้ำอลูมิเนียมมันช่างลงตัวเหลือเกินครับผมคือเวลาขี่ดีขี่ลื่นครับผมคันนี้ขอบอก เนาะขี่ดีแรงครับแรงครับผมแต่จะมีเสียงเครื่องแน่นๆเดี๋ยวมาฟังเสียงกันก็จะรู้ครับแต่ตอนนี้ยังไม่ให้ฟังครับ มาต่อเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเครื่องนะครับผมก็ ทำไป คันนี้รู้สึกว่าจะยกเครื่อง2หรือ3รอบนี่เลยครับ <laughs> ครั้งแรก ยังไงไม่จบครับเหมือนว่าข้อดังก็เปลี่ยนข้อใหม่ครั้งที่2คัดดังก็เปลี่ยนคัดใหม่ครั้งที่3เป็นท่อนบนครับลูกกับแหวนดังเลยได้เปลี่ยนลูกกับแหวนใหม่นะครับสภาพแบบนี้ครับ หมดไปเยอะนะครับเพื่อนๆ <laughs> เนาะเดี๋ยววันนี้มีราคาทุกคันครับผมจะบอกราคาว่า ราคาประเมินเท่าไหร่แต่ไม่ใช่ราคาขายนะครับอาจจะถูกบ้างแพงบ้างแต่ว่าถ้าทำแบบนี้ ไม่ถูกแน่นอนครับผมเนาะ <laughs> โอเค ครับผมกลับมาดูมุมข้างหน้าอีกมุมหนึ่งเนาะซึ่งดูมุมไหนก็สวยไปหมดวันนี้ผมจะย้ำมุมเยอะเหลือเกินเนาะ <laughs> ยังไงดีเนาะคือมันสวยจริงๆครับคือมันทำเองเนาะมันภูมิใจอะ <laughs> เนาะก็ขอโชว์หน่อยนะครับไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับ โอ้โหดูข้างบนครับผมนี่ครับที่บอกว่าออกแนวสปอร์ตครับเต็มรูปแบบเลยครับทีนี้ กึ่งเดิมกึ่งหล่อครับมันเหมาะเจาะเหลือเกินครับคันนี้เนาะ หาเจ้าของใหม่อยู่นะครับเจ้าของใหม่คงจะสนใจละทีนี้ คงไม่พลาดแน่ครับคนที่ชอบรถสวยๆ เดิมๆนะครับสภาพดีใช้งานได้นะครับซื้อไปเติมน้ำมันแล้วก็ขี่อย่างเดียวครับ อย่าให้น้ำมันหมดเป็นพอครับเนาะรับรองครับผมเก็บงานให้หมดแล้ว อันที่ไม่สวยเพื่อนๆก็ไปเปลี่ยนไปแต่งตามใจเลยครับผมไม่ต้องปวดหัวเนาะครับมาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับ ครับผมมาดูมุมนี้ครับแน่นอนเดี๋ยวจะมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม เสียงมันจะแน่นๆนะครับผมมีเสียงหมุนของเฟืองครับคันนี้ แต่ไม่ได้ ครับผมฟังเสียงเครื่องเรียบร้อยครับรับรองแน่นๆนะครับเวลาขี่นี่จะเพลินครับเพราะคันนี้ค่อนข้างแรงครับ torque ค่อนข้างจะเยอะครับผม เครื่องมันจะแน่นหน่อยครับ ครับผมเสียงเฟืองได้โผล่มาเยอะหน่อยคันนี้แต่ช่าง test แล้วนะครับไม่มีปัญหาครับผมแต่ก็ถือว่าเงียบกว่าคันทั่วไปที่ไม่ได้ทำอยู่แล้วครับผมเนาะ มาดูครับไม่ใช่ค่าตัวนะครับ <laughs> เป็นค่าตัวเนาะไม่ใช่ราคาขายนะครับ ค่าตัวคันนี้ที่ประเมินคร่าวๆนะครับน่าจะประมาณ 63,000 บาทครับคันนี้ ค่าทำทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับได้สภาพนี้แล้วครับ ทำเองไม่ได้จ้างใครนะครับจ้างตัวเองอันนี้ไม่แน่ใจว่ารวมค่าแรงตัวเองหรือยังนะครับผมนี่ได้สภาพนี้เลยครับผมเนาะเดี๋ยวพิเศษครับท้ายคลิปเดี๋ยวเรามีคันอื่นเรามาแอบเฉลย มาแล้วครับเดี๋ยวจะมาเฉลยครับไม่ถ่ายใกล้ครับถ่ายไกลๆดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะได้เห็นมุมกว้างๆว่ามีกี่คันทั้ง4คันนะครับวันนี้ จะเอามาเสนอค่าตัวครับไม่ใช่ราคาขายนะครับ ค่าตัวครับผม <laughs> ราคาประเมินนะครับคันนี้ไปแล้วเนาะเมื่อกี้นะครับ 63,000 นะครับราคาค่าทำค่าประเมินนะครับ ส่วนคันนี้ครับผมโปรเขียวคันนี้ครับคือเดิมทั้งคันเนาะ ไม่มีอีกแล้วนะครับ25 ปีย้ายจาก Time Machine มาอยู่ตรงนี้ครับผม เดิมทุกจุดเลยนะครับ เป็นเดิมผมไม่ได้ทำสีสีเดิมจากโรงงานนะครับคือใครอยากดูคันเดิมๆคือดูคันนี้เลยหมุดชิวหน้าก็ยังอยู่นะครับคันนี้มีรีวิวไปแล้วคันนี้แหละครับมูลค่านะครับมีมูลค่า 79,000 บาทครับคันนี้ 79,000 บาทนะครับเพื่อนๆทางบ้านดูไว้นะครับ นู่นแล้วคันตรงกลางครับผมเป็น center เลยนี่ คันตรงกลางเนาะ ตรงกลางคันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับราคาใกล้เคียงกับคันเขียวมากๆเลยนะครับจะตกอยู่ประมาณ 61,700 บาทนี่แหละครับ 61,700 บาทนะครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> นี่นะครับ ค่าทำนะครับมูลค่าแล้วก็คันนู้นครับมณีแดงไม่เคยเปิดเผยค่าตัวมาก่อนวันนี้จะเปิดเผยแล้วครับผมเงียบๆไว้นะครับฟังคลิปแล้วก็เงียบๆนะครับอย่าแชร์ก็ได้ครับผม <laughs> อย่าแชร์ตอนมีราคาเนาะนู่นไปแล้วครับประมาณ 150,000 บาทหรือว่า 180,000 นี่แหละครับ <laughs> ไม่ผิดครับพี่น้องฟังไม่ผิดครับคันแดงคันนั้นคันเดียวครับ ประมาณเกิน 150,000 ครับเพราะมันทำเยอะเนาะแต่ผมก็รู้ไม่รู้ว่าทำอะไรเนาะประมาณนั้นนะครับ ยังไม่สวยเท่า3คันนี้เลยนะครับเนี่ย <laughs> นู่นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับติดตามกันมาทุกคลิป ไม่พลาดอยู่แล้วครับผมช่างหนึ่งโปรอาร์มมาทีไรต้องมีแต่ของดีๆเนาะสำหรับคลิปนี้ส่งท้ายไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ